จีบเจ้แอนสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เพื่อนนะคะ มาดามนะคะ มาจากภูเก็ตนะคะ มาดูงานนะคะ
Impossible.
ฮัลโหลสวัสดีครับ
น่านฮัลโหลไม่ได้ my friend my friend มาดูงานนะ คะ
I speak.
มาดูงานนะคะ มาดูงานเพื่อที่จะไปขยายที่ภูเก็ตนะคะ นางจะไปขยายโรงงานที่ภูเก็ตนะคะ มุ้งจีบพาโซนภาคใต้ติดต่อนางเลยนะคะ จะจำจะจำหน่ายเส้นแล้วนะคะ
เอาผัวกูไปเอาผัว
เส้นมุ้งจีบ โรงงานมุ้งจีบนะ
เอาเอาเอาสามีฉันเอาไปเอาไปฝึกงานก่อนค่ะ เอาไปฝึกงานวัดไซต์ก่อนนะคะ ไม่มีอะไรทำแล้วค่ะตอนนี้อีหลีได้หนีชาวเพชรอีหลี
โอเค
นี่โอ้ยเดี๋ยวลบงานที่ภูเก็ตเอง
ไปฝึกเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวพาพาไปประกอบให้ลูกน้องไปประกอบให้ไป
Baby, you want are, are you ready for training?
สวยไหม beautiful ไหม ฮะ วีน
One week you go back, I go back, only me.
โอเคไหม เนี่ยก่อน
ว่าอันไปฝึกงานพร้อมแล้วบอกไปฝึกงานมึงอยู่นี่แหละอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยว
โอเคแล้ว
ไปยังนำไปเด้อ
นี่ประกอบนี้ก็ได้เนี่ย มีบ้านไหนประกอบเนี่ย
ค่าอันค่าคอมยังได้เท่าเดิมอยู่บ่
เท่าเดิมสิ ก็ส่งเท่าเดิมไง
เท่าเดิม
ไม่ไม่ไม่ให้ฟารีดให้ฝรั่งรีดให้ฝรั่งรีดได้ไหมวินวินมารีดนี่นี่มารีดไป
ดูไปเทรนเนอร์
เทรนเนอร์
ครับ
ให้นั่นเลยแล้วมาแล้วเนี่ยก่อนมึงเห็นในเราวง
Same I have
No like this.
same have Which one she try to say before no
น่าจะอันนี้ไปขึ้นข้างบนปะ
Cannot say.
มาเซฟคือการหลังกับมงนี่แล้วไพ่
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะส่งมาฝึกงาน
มาเลยมาตัดเลยเนี่ย เนี่ยกว่ากว่าจะมาทำอันนี้กรอบได้
ตัดอีหยังเขาก็เขาก็ไปเขาก็ไปเขาก็ไปหาแต่วัดเอาคือตะกี้เลยเว้ย
เออ you what size check size
ที่ไซอยู่วัด ไซ
check size order
Before I do with her, before I do with Mata น่ะ I just go to the house customer when them uh contact on in in page and I go the house ดื้อ
อืม
for check size how many door how many
ไอเออ
อืมอืม
แล้ว ก็หาช่างอ่ะสองทีมเดียวก็พอแล้วมึงอยู่ภูเก็ตอ่ะ
and do and เออ and give them the the give them and only the, the size and price
ใช่
and get permission, not stop.
หรือจะไปเปิดเนี่ย same same นี่ไปขายที่ภาคใต้ไหมเปิดขายที่ภาคใต้
Not stop, get only commission. Commission ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ
มันแล้วแต่ you up to you มันขึ้นอยู่กับเธอว่าจะเอาเท่าไหร่แบบบวกกี่ตารางเมตร ฉันส่งให้เธอเท่านี้
ไม่เคย เธอส่งตารางเมตรเท่าไหร่นะ เอายังอัดคลิปอยู่เหรอ
เออ
อันนี้มันก็กด stop แล้วเนาะ
บอ จะได้ให้แปดนาทีจะอัปเดตยังไม่ได้อัปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เอ้ยแล้วพวกซิลิโคนเตรียมเบิดแล้วบ่ อันมุ่งได้เช็คเบิ่งบ่หนูดาวได้เปิดเบิ่งบ่ว่าขาดบ่ขาดสิไปสังขารมื้ออื่นนั่นเดินทางมึงแต่มอดไปหาเฮาตีสี่ครึ่งเด้อ เดินทางตีห้า
She have in house
ฮะ
อันนั้นอยู่อยู่บ้านใช่ไหม
ใช่ มุ้งนิรภัยนั่นเนี่ย
ใส่ที่บ้านใช่ไหม
นี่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  same same อันนี้หรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เนี่ย มันสิมีมุ้งมีมีวอมุ้งที่ว่ามุ้งยูโรเมดอันไหน ที่ทำได้ทำตัวอย่างไหมไหมยูโรเมดอะ
เอาไปหมดแล้ว เขาไม่ได้ถาม
มุ้งนิรภัยอยู่บ้าน อันนี้เป็นฉากกั้นความเย็นเหมือนกันเนี่ย
No, but this one for
ให้ไปเปิดขึ้นทั้งตรงมาไปไปทั้งไป
ไปไป
let's go
ถอดเกิบพี่บัว
เกิบถอดแล้วเนาะ นู่นเรียกอันนี้กูก็เปลี่ยนเบิร์ดเดี๋ยวนี้ ดีไซน์ใหม่อีกนะเนี่ย
สวัสดีครับ
ไอเนี่ย ไอเนี่ยเอ้ยกระเป๋าไอ้น้ำหอมอยู่ในกระเป๋าอันนั้น
เอากาแฟ
กระเป๋าสีม่วง
เอากาแฟไหมเขา กาแฟบอดี้หนึ่งในใจคุณนะ
มีกาแฟหอนปะ
ไม่มี
กาแฟร้อนไม่มี
ได้กาแฟเย็น
กาแฟ
เออเอา
กาแฟไหม
โอเคกองเขียวป่ะ
เขียวเขียว
อยู่นู่นกินแต่กาแฟร้อนไง
นี่ไง
กาแฟเย็น
เนี่ยวิน
เออ
ทูเว เนี่ย
ที่ถ้ากูไปเปิดโรงงานคุณเด้อ
ก็ดีตัวเนาะ
ที่นั่ง
กูไปเฮ็ดอันเอียงอันขายบ่ออกนั่นกูก็บอกว่ามันขายบ่ออกขาย
ขายบอกจะไปเฮ็ดเฮ็ดหยังเนี่ยอันนี้
ขายบ่ออกขายทำ
ออเดอร์เนี่ย เป็นใบเป็นพรีเซนเตอร์ไปพรีเซนเตอร์
เร็วเร็วพรีเซนเตอร์เอาเร็ว Move from left or move from right เอาพี่นางหยุดไปนานเลยเหรอ
เฮ้ยมันเป็นอย่างงี้ ไผ่
พี่นาง
ไม่ได้หยุดได้หรอ
ดูงานเหรอ
ใช่อยู่บ้าน อ๋อโทรศัพท์
เอาพี่ยังไปลาวมาเหรอ
มาแล้ว
อาชีพอิสระเขาจะไปอยู่ที่ไหนเขาก็ได้เงินด้วย เขาก็มีงานเขาก็ส่งมาส่งมาแล้วก็วิ่งวัดวิ่งวัด
แล้ว
อัน
แล้วก็ส่ง
วัดเองแล้วลาวหรือวัดอยู่
นี้จะเป็นของออฟฟิศอันนี้จะเป็น
วัดเอง
ห้อง
ถ้าอยู่ ถ้าอยู่กรุงเทพก็วัดเองถ้าอ่าไปนอกก็
เนี่ยเป็นห้อง
โอ้
ไปวัด
บอส
ข้าว หน้านายคือ
Small small size
เป่งเข้าหัวไปเห็นอย่างแห่
ฮะ
บ่ได้เห็น
เราพี่หึงไปทำอะไรทำไมหน้าเป่งเป่งปังปัง
น้ำหนักน้ำหนักเพิ่มขึ้น
อ้วนไง
หน้าตึงตึง
น้ำหนักเพิ่มขึ้น
ยิ้มเงินที่นี่เงินหลายขนาดตึง
ขึ้นอิ่มนี้
มีหลายก็เลยหน้าตึง
โอเคไหม
ไปทำอะไรมาหรือเปล่า
มีหลายก็เลยหน้าตึง
บอกมาเดี๋ยวนี้จะไปทำด้วยเร็ว
หนูเล็กฮะ
มาม่าเอ้ย
มาม่า
ซิ
สิ
ไม่เอา
ไม่เอา
เอาก็อนาคตไงเธอ
โอ้บออนาคตกูอยู่เนี่ยนี่
เอาสิอยู่แนวใด
อนาคต อนาคตกูนอนเล่นหน้าหาด
โอ้ยอย่าไปนอนเนี่ยแต่หน้าหาตายพอดีเลย
อนาคต อันชีวิตที่สุขสบายคืออาชีพคืออ่าชีวิตที่ไม่ต้องทำงานค่ะ <laughs> เศร้าเฮ็ดหลายเฮ็ดหลายๆเฮ็ดหลายๆแล้วเบื่อกันเศร้าเฮ็ดแต่สิอยู่แบบมอมๆแม่ๆรวยบ่รวยก็สร้างมาแต่แบบไม่ลำบาก
เราเก่งเด้อเนี่ยเราเรียนรู้เร็วๆเด่นโนเล็กเนี่ย
เอากูเว้าอีหลีเลยกูสิเอาลง มาเทศงานนะมึง
มาสิยินดีต้อนรับเลย
เดี๋ยวจะ
Welcome Welcome
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปกู้เพจเก่าก่อน
เออเสียดายเพจเก่ามากอย่างนี้มึงรู้ไหมว่า คนติดตามอะไรก็ยากอะไรก็ยาก
แต่ในเพจทุกวันนี้คนทำเยอะนะแต่แป๊บเดียวมันหลายอย่างมั่วตัวเลยเกิน
โครงสร้าง ถามว่าละอัน อันเนี้ยถามเว้าภาษาอังกฤษเบิ่งหนูเล็กกูบอกบ่รู้เรื่องโอเคบ่
บอกเลยมาเอามึงเอามาสิแปดสิเป็นลามเลย อยากเว้าว่าหยัง
โอ้ยเออ
เออ
โอ้ยหน่อยสิเล็บจะหัก
เออ
อืม
นั่นเออเออเอออีหยัง
อ้าว อ้าว
เอาเออเออเอออีหยัง
เอากูเปิดอะไร
เอา
มันคือเปิด
เอา
เนี่ย
แต่ว่ามันมาเป็นมันบทบทสนิท It's not close good ไง อยู่กึกกักไงอยู่กึกกัก
อยู่คือกากไม่รู้อ่ะ อีหนูเล็กก็มักมักพัดลมว่าซั่นว่า
เหรอ ตัวเดียวตัวเดียวพอ
เกือบแสนหนึ่งอะ
ตัวเดียวพอ
ตัวเดียว ลมพัดดีเบื้องเบื้องเดือดลมหรือว่ามือนี้มันบ่หรือว่ามือนี้มันฝนตกมันบ่หอนบ่
ตัวเดียวพอ เบยซ้ำนี่ตลอด
อากาศ ประมาณนี้ ถือว่าโอเคก็อยู่คนอยู่คนอ้าว
อยู่ไสอยู่ในเมือง
อยู่โรงงานเก่าโรงงานเก่าอยู่หม้องเก่าหั่นเด้
เออเอาอยู่มันลมเนาะ
มันต่ำไง เออ
อยู่อยู่นี่มันลมดี
โอ้เธอหมายจับเธอมาแล้วสิบแปดคน
ไอคอนน่ะบ่
ไอคอน
จู
ไอคอน
ไหน
ไปลง
นี่ไง
บ่แล้วพอ
ลงหุ่นน้ำเขาอยู่มึง
เรื่อง ต้องขึ้นรถไปเลยวะ
ใช่
บ่อันรถเฮ็ดบ่ทันได้แล้วอยู่นี่เดี๋ยวสิโทรไปถามเขาอยู่
แชร์เขาเอาเป็นหนึ่ง
ไอ้ โทรเอาไปไว้เอาของไปครบเบิดแล้วบ่นี่
บ่แซ่ดอก
นั่งทีละคน
สิคนหยังเสียโล
โอเค แต่นี่ยังกินบ่ถึงกินปกติกินแต่กาแฟหอน
เออนั่นไปแวะอันนั้นก็ได้ไปแวะผู้ไทยไปเอาอยู่ผู้ไทยเลย
กินแต่กาแฟ
ตั้ง
เดี๋ยวสิสั่งไว้โอ้บ่เอาบ่ต้องหลายดอกเอาจักหกหลอดหลอดมันแดบไปนี่
ดำกาแฟร้อนกาแฟ ใส่น้ำตาล
โอเคท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามมุ้งจีบเจแอนด้วยนะคะ
โอเคหลายอยู่ห้างแดบสามห่อตัวเดียวอยู่
วันนี้มือนี้นะคะฝรั่งนะคะ
นั่งแบบยัง
ไม่ใช่ขี้นกด้วยค่ะฝรั่งของแท้
สรุปมันสิเว้าลาวหรือเว้าไทยคะ
แดบ แดบเฮาเล่าอยู่นี่ก็ได้
ฝรั่งของแท้ขี้นกไหม
ขี้นกไหม
มือจับมีหยังเอาไปเบิดหรอบ่บัดนี้ไอ้เก็บร่างเอาไป
<laughs> ไม่
ไม่
ใส่
มา
ไม่ใช่
มามาดูงานนะคะ จะไปเปิดที่ภูเก็ตนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะไปอยู่สาขาที่ภูเก็ตแล้วเด้อพี่น้องวันนี้
บ่ไอ้ใบงานเบิ่งใบงานครบเบิดหรอบ่ของ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ติดตามด้วยเด้อสวัสดีค่ะ